หลานนี่เนาะ
มาเมื่อหลง
เออเป็นอะไร
ขึ้นฮอด
คิดฮอดเออแนวกับพ่อได้อยู่กับหลานนั่นเนาะ
อืมเขาเลี้ยงแต่น้อยๆเขาจะยังได้คน
อ่าอ่า
คนไร
อ่าก็พ่อได้อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละเอาลูกเอาหลานนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นโม ไม่ยากดอกวันนี้เดี๋ยวจีเที่ยวมาหาดอก
คันเข้าไปแล้วอยากเมื่อก็เมื่อลูกมา
อ่าอ่าอ่า
บ่ให้เขาไปจักยัง
อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่คอคอเอาเป็นไว้เป็นหมู่ก่อนเนาะ เฮ็ดได้ไดเป็นนังดอก อ่าแต่ว่าเมื่อพุ่นก็จะลืมเด้เนาะอ่าโทรมาได้เด้ <laughs> อ่าโทรมาลิ้นแน่เนาะ อ่าอ่า ฮะนี่ก็ สิคำไปได้พี่น้องเนาะน้อยก็ได้คนเครื่องคนคองได้นี่ มีหยังให้คนช่วยอยู่บ่
มีเยอะ
อ่า
เราเราขึ้นเราขึ้นแล้ว
เออนี่แหละพี่น้องเนาะ ของสาวพลเพิ่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดได้ใดก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้
สี่พันหมดแล้วนะ
สี่พันผ่อนผ่อนจักพันได้แล้ว
ยัง
ยังอยู่ ตายเนาะ
สุดแล้วเบียดว่าเบียดท่ากะ เขาเอาช่วยเองครับใส่เข้าที่ปีนึงว่า
มาใช่นาง มาเตลินอ่าสบายดีดู โดย <laughs> มาเตลินถูกแล้วเนาะ ลูกของน้องทองใสเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ อ่าถือว่าบัดนี้ก็สิบ่ได้เว้า ว่าอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนทองใสได้บัดนี้ สิได้เว้าว่าอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของพ่อตู้คำได้บัดนี้เนาะ อ่าเพราะว่า ขายให้ประตูเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะถือว่า อ่าประตูเราก็สิย้ายเครื่องย้ายของมาแหละส่วนน้องทองใสก็จังไดสิได้ อ่าเมื่อ อ่าพักเมื่อเช้าอยู่ทาง อ่าเฮือนเอื้อยบุญเราก่อนบ่เนาะเอื้อยบุญเราว่าให้น้องทองใสตัดสินใจของก่อนซั่นเนาะทำอยากเมื่อกะ อ่าพาเมื่อหรือว่าทำสิอยากเมื่อพุ่นกะเมื่อชงเราว่าเอาพี่น้องเอ้ยจังใดกะ สู้ๆเป็นกำลังแห่งใจทางน้องท้องใสเพิ่นพี่น้องเนาะสงสารพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดจังใด อ่า พอเฮานี่แล้วก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะอ่าอ่ะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็อ่าคอยขับลงแรงอยู่ได้พี่น้องเนาะ ไปจ้ะนี่ก็ก่อนสิกลับก็เดี๋ยว อันนี้ให้ต้องใส่มันก็เอา ได้บ่จิตบ่นะ โอ้โหมาช่วงค่ำๆเพิ่นก็ได้เนาะ เออ ว่าสิเมื่อป้าเลย มานำเอานางเอกมานำบ่นะเนาะ ว่าเอาผู้สาวมาได้ใช้นะ โอ้เมนลีพี่น้องเลย เช้านี่มาหนึ่ง บัตรสิมานี่มาสองคน ไม่ได้ทางนี้ลากินนะนะโอ้โอ้โอ้เด็ดมาดิเนาะเอาสบายดี <laughs> อ่า ลังมารถเพิ่นเป็นช้างมื้อเช้าดังอิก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 อยู่ ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อนซั่น น้ำสิค่ำสิมืดก่อนเนาะฝนก็โอ้ยคืบมาคืบมาเลย อ่าคือว่า จักเท่เนาะ อ่าสบายดีล่ะเอออ่ะเนาะ อ่าปีโป้ ปันกันกิน เอา ปนก็ได้โอ้ย อ่าสบายดีตู้ อ่าเนาะ โอ้
เอ๊ะ
โอ้บาทนี่ โอ้ตกแล้วพี่น้องเนาะฝนก็โอเคโอเคมาเลย อ่า เป็นจังได ต้องใส่ชิเมื่อป้าแล้วว่ะ
เมื่อก็เมื่อแล้วลูกเห็นแล้ว
เออเห็นให้ใช่กันอยู่ บัดสิพ่อสิพ่อสิจาก
ไม่ให้มันออกเอง
พ่อสิจากกันลีก็คิดค่อยคิดเงี่ยงเลยนะตู้เนาะ ฮะ
ไปไป
ไม่เอานะ ฮะไม่เอานะเจ็ดเจ็ด ยับ ปั๊บ เจ็ดบัดนี้เอ้า เอ้ย อุ้ยเนาะ โอ้บักพริก โอ้ย พริก ไม่ได้อยากเมื่อน้ำพอป่ะ ฮะ ไม่ได้อยากเมื่อป่ะ <laughs> อ่าพากันให้ใช้กันอยู่พี่น้องเนาะเห็นแล้วก็น้ำตาย่อยนะเพิ่น เฮ้อนั่นนี่แหละ บัด ที่จากกันเลยกะ ฝนก็ตกมาแล้วพี่น้องจังได้มันนั่นคือยืนแข้งฝนบาดนี่ โอ้ย ปักกะหรี่บาดนี่เนาะ ยืนแข้งฝน โอ้ยหุ่นรถก็มีพี่ก็มีพี่ก็มี เนาะ จะว่าอะไรไปตู้ เป็นนักขี่จักหาคือยืนตากฝนอยู่ห่า
ยามันมันอยู่ตากเอง
เออ
มันมีวันอยู่หรอวะ
เนาะบ่เข้ามาเนาะ ต้องใส่กับผู้ยืนห้วนด้วย ฮ่า ฝนตก
เอาไปทำก่อน
ตกตามมูลมีดพี่น้องเลย ไปเด้สิหาใส่เบ็ดกบให้ไม่ตู้บาทนี่เนาะ
เอ้ย
ตักเร็วหาพอตู้มาอยู่น้ำเด้อ
ปกติเลย
ฮะ
มา
โอ้ยมันจังมีผู้หาอยู่หากินให้เนาะ
มามา
<laughs> ไผจะสิเกี่ยวข้าวซอยเอา
เลี้ยงเองแล้ว
เกี่ยวเอง
อืม
มีแห้งเกี่ยวอยู่บ่
เอาคุณมีให้กับเฮ็ดในเหี่ยเหือทานไปทางนั้น
โอ้ ย เออ
คุณตาแล้วอยู่ตักคนนั่นแล้ว
ฮะ โอ้ยเพิ่นบ่ย่านได้นะคนนั้นน่ะบ่ย่านฟ้าย่านฝนได้อะ อืม ต้องใส่สิเมื่อมาแรงนี่เลยบ่หรือว่านี่เออสิเมื่อมาแรงเลย อ๋อโธ่ ผู้นี้บ่จักหยังแล้วพี่น้องเนาะผู้นี้
มันก็จะเพียง
บ่จักหยังแหละมึงแน่มีแต่พดน้ำหัวนะฮ้อน
อ๋อ มันเป็น
แม่ แม่โทรมาลิ้นน้ำอยู่บ่นี่เออบ่โทรครับ เออเนาะ คือกับแม่ได้อพุ่น หลานนี่บ่ให้เอาเมื่อหลานนี่เนาะ
นายเมื่อหลง
เออเป็นอะไร
สุดฮอน
คิดฮอดเออแนวกับพ่อได้อยู่กับหลานนั่นเนาะ
อืม เขาเลี้ยงแต่น้อยๆเขาจะยังได้คน
อ่าอ่า
เป็นไร
อ่าก็พ่อได้อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละเอาลูกเอาหลานนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นโม ไม่ยากดอกวันนี้เดี๋ยวจะเที่ยวมาหาดอก
คันเข้าไปแล้วอยากเมื่อก็เมื่อลูกมา
อ่าอ่าอ่า
บ่ให้เขาไปจักยัง
อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่คอคอเอาเป็นไว้เป็นหมู่ก่อนเนาะ
เออ
เออ เพอเราก็บ่มีหมู่พี่น้องเข้าใจอยู่ นี่แหละนะเพิ่นว่า คนเฒ่าเลี้ยงหลานอยู่เฮือนก็แม่นอหลีได้เนาะ
ไม่นานก็เอาเลี้ยงลูกหลาน
เออเออ
นั่นแต่ยังบ่เป็นอย่างบ่เป็นแข็ง
เออเออ แม่นอยู่พี่น้องเนาะต้องใส่แล้วก็คิดฮอดอยู่แหละเอ่อลูกเต้าก็เฮ็ดได้ใด ก็ยังคิดใช่ว่าเออท้องใส่บัดยังมีเหือมีแฮงยังหันยังมั่งตามคิดฮอดก็เที่ยวมาเนาะอ่าแต่ว่าผู้แม่ตู้ตีเฒ่าแหละคิดฮอดหลานก็ซำว่าทางนั้นบ่พามาลิ้นก็ห้วย
ว้าว
จำท้องใส่สิซ่อนลูกน้อยๆขี่รถจักรตากแดดมาก็โพดได้เนาะ
อืม หายเมื่อแล้วเนี่ยหายเมื่อแล้ว
เออ กับกับอ่าผู้นี้ก็ติดเจ้าแน่นี่ติดแน่ป้าแล้วบ่นมยะยังกินอยู่บ่
กินเลยลูก
กินนมเล็กแต่ซอยน่ะว่ะ
เล็กจะใช่กินนมปังกิน
เออเพราะว่าผู้นี้ชวนลายเห็นแต่กินนมมันป่องอะเนาะผู้นี้เนาะ เอ้าเรื่องนั้นกันนะ อุ้มหลานมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่คนเฒ่านี่ โอ้ย
มีแต่เรื่องล้านหมด
โอ้ ว้าว ฝนตกก็แข่งน้ำบ่แกงก็ลอยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกก็แข็งเนี่ยนะ
อ่า
น้ำมาแกงก็ลอย
ผู้ ผู้นี้เป็นเอื้อยเนาะผู้นี้เนาะ
เออ
เออห้อยจักว่าเราก็ฮอดแล้วไปจักแปดสิบ
จะแล้ว
ฮอดแล้วเจ็ดแปดสิบเอาว่ะ
เมื่อวานได้ไปเมื่อคืนนี่ได้ได้กบตัวหนึ่ง
ไผ ของไทยนะ
อืมพอนี่
อืม ว่าได้ให้ว่าได้ให้ไม่เท่าแจ้วแล้วก็ได้
คอยสิแกงแกงแกงเนาะเอาก็แกงละหัว
อืม
เขาจักทำได้เราอย่างเมื่อไหนเขาไปอยากเลย
บ่จักจำบ่ว่าลูกเคยสิเมื่อ
บ่อยากทำหนู
หางแล้วฮู้นี่
ฮะก็ฮู้ ก็เตรียมเครื่องนี่
อืม
เราไม่ได้บอกเลย ไอ้คือบอก
อ่าอ่า
น้อง คือบอกไหน อืม
สิเมื่อแหละว่าซั่น
อืมก็เมื่อเลย
ยังเราก็ทำใจยังบ่ได้แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า เคยหาเช้าหาแรงเนาะแต่งพาแรงพาง่ายพี่น้องเอ้ย
อืม
หาการกบการเขียด
คนถอกเงินเฮือนหนนะแล้ว ฉันเจ้าคงจักฉันฉันก็ไม่จักหรอก
เออถอกเงินเฮือนแหละเพิ่นว่าบ่ให้อยู่ซั่นบ่
อืมคนไผ่อยู่
อืมแต่ว่าบัดเจ้าบัดทำเจ้าให้อยู่เจ้าก็เว้าบ่ได้เนาะ
เขาบอกว่าได้ลูก
เอ อ
ไปคนอื่น
เจ้าก็อยู่ในนามลูกไผ่มันบ่แม่นแม่นน่ะลูกไผ่เนาะ
ลูกไผ่
เออลูกไผ่อืม
ตบแล้วให้ในไม่นามนะให้หน้าเขา
อืม
ก็ว่าคอยขอรอลูกเอ้ย
อืม
ให้คอยรอหันก็ว่า
ไผไผเหรอ
อันนี้ ก็เฮาชุบใช้เครดิตนั่นนะ
โอ้เจ้าเจ้าขอล้อ
เออ
แล้วแล้วว่าเพิ่นว่าจังได๋ซั่น
ยาก
สงสัยจะเอาเมื่อบ่
อันนี้ก็ว่าคอยในใครคอยลูกก็คอยมาเป็นแขก
อ่ะ
เครดิตก็ว่าจะปานไข่หน้า
อืม
อันนี้ไข่แน่หักขุดใช้อันนั้นหันหาหนูเอา
ว่าเจ้าก็ยังสิชุกล้อป้านกันให้กันหน้าอยู่บ่
เอา บ่ปานเห็นได้ไข่ขาดขาดได้ไผปานให้
อืมยังมีตัวขาดอยู่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม ไผสิปานให้เราเมือง
อ่าอย่าว่าเฮาว่าซั่นว่าซี่ดอกคือคือเป็นข้าวเป็นน้ำเด้ถ้าสมมุติว่าบัดเกี่ยวบัดเป็นหมากเป็นหยังแล้วก็ ปั่นกันบ่กับทองใสหรือว่าเฮ็ดได้ได
เขาว่าไปเอาเหรอ
ทองใสบ่เว้าโอ้ทองใสว่าให้เจ้าโลดโอ้
ให้
ถ้า
มันจะได้สำไรก็หาให้กันลูกื
อ มเอออันนี้เฮาบ่ได้ว่าดอกอันนี้เฮาถามเบิ่งซื่อเจ้าอ่าถามเบิ่งซื่อดอก
อืม
เพราะว่านะจำให้จำหน้าแล้วสินะหางแล้วนี่กอมนี่
อืม
อืมอืม บ่แรงจักสิกินกับหยังบ่แรงเนาะ
อืม กินยังล่ะกินกบเท่านั้นแล้ว <laughs> ฉันอยากไม่อยากแล้วก็นอนอยู่
อืม จักไผบัดนี้สิหาเช้าหาแรงสู่ลาวพี่น้องเอ้ย มีอยู่ดอกพี่น้องมันน่ะครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ
เออก็มีอยู่เอ้ยน้องเอ้ยน้องบ่มี
คิดฮอดอยู่บ่ตู้ทองใสเมื่อคิดฮอดอยู่บ่
เออก็ทอดทั้งหมดแล้วลูกเอ้ยเคยอยู่นำกันแล้ว
เออจะซ้ำลูกผู้หนึงเนาะซ้ำลูกกิ้งๆอะไรล่ะก็
แม่นว่า แม่นบนว่าให้
อืม
มันได้ยังให้ทั้งหมดมันออกเองเหรอ
มันออกเองเนาะ
อืมมันออกเอง
ค่อยแล้วพี่น้องเนาะมันก็ตำใจนี่นี่อยู่
จะเฮ็ดได้คอยกันเลย
อืมติแล้วตัวเฮ็ดได้ไดอืมบัดเฮานี่กันแม่นอยู่พี่น้องเนาะว่าจากกัน อ่าบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
อืม
แต่ว่ามันค่อยได้ อ่าแต่สิลงเฮือนไปหาเงินหาคำนี่แนมเห็นหน้าพ่อแม่ยังน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
อืม
ยังได้ลูก
เวลาว่าตาไปหันไปนี่บ่ได้อยากบอกเลยพี่น้องเนาะบ่ได้อยากบอกพ่อบอกแม่ไปโลด ฉันว่าเออแม่เอ้ยพ่อเอ้ยเฮาไปกันเด้อฉันสิค่อยที่นะ ตรงเฮือนไปโลดแค่แน่ใช้จะท้องใส่อยู่ใช้อยู่ในเฮือนบ่
แน่นอน
อืมเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปหาท้องใส่ก่อนเด้ออืมคนกระตกตามงูนมีกนี่แหละพี่น้องเลยท้องใส่ในเฮือนบ่เฮ้ยไหนเก็บเครื่องบ่เก็บแล้วหรอบ่อ๋อเตรียมพร้อมเบิดเลยเนาะอุปกรณ์เราอืมผ้าห่มแพรปกท้องใช้เออเฮ็ดหยังเอ่ยโอ้ยรักให้อยู่โอ้ยเด้อสวัสดีโอ้
สวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดี
ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ้ยอืมเราสิเมื่อลิ้มกับวิววิวเลยท้องใสเนาะอย่าแล้วเฮ็ดได้ฉันพี่มาพี่มันแจ้งเนาะว่ามาแต่เช้ายังบ่ได้นี่อยู่พี่น้องเอ้ยอ่านั่งนี่แหละนั่งนี่แหละเฮาโอ้แม่บุญยังอยู่บ่ยังไดมื้อนี้สิเมื่อเฮือนแม่บุญก่อนบ่
หน่อย
เออเออเออพอดีแล้วเฮ้ยเมื่อใกล้พุ่นก็ไปสู่หาก้านหาเฮียงนี่เด้กะว่าสิอยู่จักมื้อ
กะมือนึงก็นะนี่ไง
เมื่อพุ่นพอมีผู้ว่าผู้เว้ามีพี่มีน้องแน่เนาะ
หน่อย
อ่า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 คือคืนนี้นี่เพิ่นเพิ่นบ่ให้นอนเนาะ
หน่อย
คืออันชาวบุญเล่าให้ฟังแหละพี่น้องเนาะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเพิ่นก็บ่รับผิดชอบอ่าเฮาก็บ่จักแลเฮาก็เนาะเฮาเฮาก็แนมบ่เห็น
หน่อย
พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าคือย่านเพิ่นก็ย่านย่านมื้อนี้โลดสินะ
อืม
นอนเฮือนหลังนั้นเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ให้นอนเนาะ
เขาอย่างนั้นเดี๋ยวก็เล่นจังที่น่ะไม่ได้จังน้องเนี่ยไม่ได้คิดจังจัง
เนาะ โอ้ยเฮ็ดจังแต่ก็
ถ้าเห็นยังเห็นไม่ได้เป็นถึงแล้วนะ
อืมผ่านมานี่ก็หลายเนาะ
ได้ แล้วคิดมาถ้าเป็นว่าจะลูกคิดว่าเรื่องอะไรที่เรื่องเห็นนั่นนี่
โอ้ยเนาะ
แต่เห็นไหนถึงแล้วนั่น
เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันขายมาเลยเนาะ
นะครับนะไหนให้เราเห็นนั่นนะ
อืมอันนี้ผู้คนเห็นหมดแหละพี่น้องเนาะว่าอันนี้มันเป็นแบบใดอันนั้นมันเป็นแบบใดสินะถ้าท้องใส่ไปทุบไปมั่งไปเพบนั้นบนนี้คนก็ฮู้อยู่แล้วว่าเป็นภัยไปบ่ได้เนาะ
เหนื่อย
อ่าแต่แต่ว่าอันนี้ก็ยาแหละมันเป็นเฮือดของเราแล้วบัดนี้เฮาเฮาบ่มีสิทธิ์เว้าแล้วบัดนี้มีแต่เจ้าก็สู้ๆบัดนี้เนาะอ่า
เหนื่อย
สู้ต่ออ่าหาเงินหาคำได้ก็จังว่ากันใหม่เนาะอ่าคือทางแม่บุญแล้วก็
ครั้งเดียว
อ่าช่วยเต้นช่วยแล่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็คือที่แน่ๆบ่แรงนี่สิเมื่อพักอยู่บ้านโคกก่อน
เหนื่อย
อืมเคยเมื่ออยู่แล้วเหรอวะ
ยัง
ยังบ่เอ้าตอนว่าสิเมื่อฉีดยาตอนนั้นได้ใช่
เมื่อทำ
บ่ได้เมื่อเลย
เมื่อเมื่อมันต้องลงน้ำไปสิแหละ
อื ม อืมอืม
ไป
ขนาดอ้ายก็ยังบ่เคยเห็นเลย บ่เคยเห็นในเถื่อนาเอ้ยบุญ
อ่า
แต่ว่าจำเพื่อนเคยเห็นอยู่แคมทางและใกล้กันกับเพื่อนเขาบ่จิต
อันจะ เดี๋ยวบ้านเรียกมันจะลงอ่ะ
บ่เอ้ยบุญกับเขาบ่จิตนี่บ้านเดียวกัน
ได้นะ
อ้ายอยู่บ้านโคกน้อย แต่ว่า อยู่บ้านเมียเดี๋ยวอยู่บ้านพีนนี่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้กว่าบ้านเขาเอ้ยบุญ อยู่ทางแวเข้า
อืม
ทางแวเข้าโอ้ยบุญแล้วฮู้อยู่เมื่อนี่ก็ใช้อย่าเฮือนบ่ต้าเพิ่นชี้บอกแคมทาง ก็แล้ว อ่า คือ เอ้ยบุญแล้วเว้าก็พูดของเรามีแต่เฮือนนี้เนาะส่วน
อืม
น้ำสร้างบ่ส่วนห้องน้ำบ่หัวบ่นี่ก็เราก็มีอยู่ตามส่วนพี่น้องเนาะ
เลย
อ่าอันนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่ทางอื่นเชิญสิว่าเนาะ อ่าแต่ว่าเป็นดินบล็อกดินบล็อกนี่ก็บ่บ่แม่นของเราได้เนาะ
แม่น
อ่าบ่แม่นพี่น้องทั้งเบาเสียงบ่
เลย
เออ
เดี๋ยวเรือไปนี่ฮะ
อ่าอ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะป้านี่แหละ ฉันเบาต้าก็บ่เว้าหยอกแล้วมาพริกมาพายมาเขือเก็บเอาเมื่อกินเด้อว่ะนี่เว้าหยอกซื่อพี่น้องก็ผู้อยู่คือไม่ตู้แหละเราก็ได้อยู่ได้กิน
เมื่อจะเก็บเก็บไปแล้วเก็บมาแล้วว่าเมื่อบ้านนั่นเนี่ย
อ่า อืม เออก็ตัวใดเจ้าอยากได้อยากกินเจ้าเก็บเอาไผสิว่าหยังอันตัวพืชนี่เฮาปลูกอยู่แล้วสินะ อ่าเพราะ
เอ้ยเก็บเก็บเมื่อเราผิดกันสบายไม่เนี่ย
อืมเก็บเอาเนาะอ่าตัวใด เฮาคิดว่าเออเฮาบ่มีนะครับเก็บเอามาอยู่เมื่อกินเป็นโต๊ะได้ค่ะ
ตัวนั้น ไม่เห็นเลยจะได้ตัวนี้
อืมแล้วแต่ดอกเนาะอืม
เขาเขานัก
มันหนักเมื่อบ่ได้แต่มีรถมีรางก็เมื่อก็เดี๋ยวว่ากันเนาะ เพราะว่า เอาไว้อันอันนี้ว่าตามความซื่อใช่ใช่คือว่า สะดวกสินะเอาไว้มันก็บ่ได้อันนี้แหละบัดนี้เนาะเจ้าบ่ได้อยู่เลย
เนี่ย มาสู้แล้วอยู่ส่วนเนาะ
อืม ในตู้แล้วก็ได้ละนั่งอยู่เตียงว่าหมอเอามาแล้วนะ แต่ว่าแม่แม่ตู้แล้วเราก็เป็นในนามลูกไผ่เราถามเราอยู่นี่เราก็บอกอย่างไรบ่ได้เราว่า เราบ่ฮู้ครับว่าเจ้าสิเมื่อดอกมันกว่า
โอ้
เออหางฮู้นี่ล่ะ
โอ้เลยลูกอีหลายน้ำเลย
เออมันก็บ่ติแหละพี่น้องเนาะมันยาม ยามเฮาสิเมื่อหรือมันก็ใจหายด้วยเนาะแม่นอยู่พี่น้องว่า แม่ตู้เรานี่บ่แม่นแม่บ่แม่นหยังแต่ว่าเฮาก็มีความผูกพันตรงที่ว่าเออเฮาก็อยู่นำเพิ่นโดนแล้วเนาะ หาเช้าหาแลงพี่น้องเอ้ยอ่าหากบหาเขียดโน่นนี่นั่น
อ่า ถ้ามันดีเราไปฉายนะหนูนะอะไร
อืม
ถ้าว่าหายเขาก็บอยแล้วน้ำน้ำสุด
อ่า บ่บ่ต้าตั้งแต่เข้ามานี่บ่เคยเห็นแล้วเว้าผิดหูจักเทื่อได้ เว้าหยอกแล้วเราก็เว้าไปซั่นแล้วก็เว้าขออนุญาตนำกับเราก็ บ่ค่อยได้ยินแน่เนาะเราก็เว้าแล้วก็หัวไป
เดี๋ยวนี้ทั้งหลวงชายแบบ หายไปเท้าบ่ยังบอกก็ไม่ได้หาย
บ่เคยเนาะ
บ่เคยว่าสิหายยัง
บอกก็บอกตามมาโลไปมันไปซื่อเนาะ
ถ้าไม่ได้ เราเราสิว่ายังกับบ่ได้หายแล้วนะ
อืม
แต่เราบอกเนี่ยเราเป็นคนแบบว่า ใจเย็นแน่บ่
อืมอืม
แต่ที่หายยังเนาะเอาคือไว้ก่อนว่าเราเป็นคนแบบใจอ่อนเร็วนะ
บ่จะเล่านี่ก็จำเป็นคนขี้ฮ้ายจำเป็นคนบ่อดนี่ อ้ายว่าเราก็ยันบ่ทนอยู่วันนี้ดอกเนาะ อหลี อันนี้นี่จากที่บ่ต้าคิดว่าดินก็บ่แม่นดินลาวเฮือนก็บ่แม่นเฮือนลาวเนาะเราก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานอยู่น้ำไปที่ไปซื่อ เอออยู่ไปที่ซื่อ
เรือนพัวเลย
เอออยู่แบบในน้ำแบบอยู่ในเฮือนผัวพี่น้องถ้าเรา
เรือนพัว
ไปบ่สร้างย่างบ่งามนี่เพิ่นก็สามารถ ให้เราหนีได้เราอ่ะอ่าเราเป็นลูกไผ่ซื่อเราอ่ะอันนี้
ไปไปวิชิตนะไหน
อ่าอันนี้เคยถามเราแล้วพี่น้องเนาะ อ่านี่คือ
แต่ก็ว่าเฮือนนี่ดินดินนี่ดินเนี่ยอายเขาก็ต้องมองให้เมียมันอยู่เสียเนาะ
อืมอืมอืมแม่นแม่นแม่น
ก็ได้
ก็ก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่า อ่า เฮามอบให้เมียมอบให้ลูกพี่น้องเนาะอ่าสมมุติว่ามอบให้ลูกบัดนี้เออแต่ว่าเออเมียดีลูกอยู่ก็บ่เป็นหยังซี่นะก็มีหลายคนพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อ่าคือทองใสก็เป็นหยังดอก คนเฮามันก็ มีภพมีจากแล้วก็สิอ่าเฮาก็ยังอายุน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไป ทางไผทางมันไปพบอ่าคนดีกว่านี้เนาะทางนั้นก็ขอให้พบคนดีทางนี้ก็ขอให้เจอคนดีพี่น้องเอ้ย ในนี่แหละทำสิบ่ให้เว้าบ่ให้ถามมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันมันมันเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่
เบื่อแล้ว
ยอมรับนั่นแหละ
แต่จะทำมาจะไปทำหาทางนั้นอุปการบ่แล้วทางก็คนอื่นก็ทำแล้ว
คือ อ่า อ่า
เจ้าเขาอยู่ในโดดนี่แหละเนาะ
อ่า
ตอนแรกก็คือว่าเอา จบรถบ่ทันรถเกิดดีเนาะตอนแรกนะ
อ่าอ่าแม่นแม่นอันนี้ มันก็ต้องมีพี่น้องเนาะอืมเฮ็ดได้ได้จ้ะ
ไปมาแล้วมาจะเขาจิกกันมันไม่มันถือแล้วเนาะนั่นน่ะ
บ่
ยังไม่แล้ว คือแม่นะว่ามันมันแล้วว่าเขาพิษพิษมาแล้วว่าเขาจิกกันมันแม่น
อ้ายว่าวิทย์มื้อนี้ไป เจ้าก็คือสิแบบอันนี้อยู่ดอกบัดนี้ เจ้าเมื่ออยู่พุ่นเจ้าก็คือสิแบบ ลิ้นม่วนอยู่พุ่นแล้วก็เปิดหูเปิดตาอยู่พุ่นสินะมีหมู่ใหม่อยู่พุ่งพุ่น
น่าเรื่องนะวันนี้
อ่าเออคือสิบ่อันนี้ดอก
เลย
คือเจ้าอยู่ทั้งพี่ เจ้าก็บ่ได้คอยแบบมีหมู่มีพวกเนาะแต่ละมื้อก็มีแต่ ผู้นั้นมาผู้นี้มาอ่ายูทูบเบอร์นี่พี่น้องเมื่อพูดมาห่วย ไปเฮ็ดงานอยู่หั่นอยู่นี่มีหมู่มีนู่นนี่นั่นไปโอ้ย เดี๋ยวก็อันนี้แหละ แต่ว่าคือลูกนี่ในตู้เราจังใดก็บ่ให้เอาเมื่อละอย่างน้อยนี่เรา
เลย
คือเจ้าเองก็บ่บ่กล้าสิเอาเมื่อเฮือนเนาะ
เลย
อ่าก็บาปเราได้พี่น้องเนาะ
เลย
ก็ว่าแม่ตู้เพราะว่ากับลูกก็บ่ได้ให้ห้องว่าจากเมื่อนำเราติดแม่ตู้แล้วพี่น้องเอ้ย ถามว่าคิดฮอดบ่ฮู้เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดนั่นแหละ เฮ็ดได้ไดบ่เป็นหยังดอก อ่าแต่ว่าเมื่อพุ่นก็จะลืมเด้เนาะอ่าโทรมาได้เด้ <laughs> อ่าโทรมาลิ้นแน่เนาะอ่าอ่าฮะนี่ก็ สิคำไปได้พี่น้องเนาะน้อยก็ได้คนเครื่องคนคองได้นี่ มีหยังให้คนช่วยอยู่บ่
มีเยอะ
อ่า
เราเราขึ้นเราขึ้นแล้ว
เออบัดยามมาลดขึ้นนี่เนาะอ่าอ่า ยากดอกเอาเมื่อทั้งเดียวกันเบิดนำมันนี่ เออจำว่าพวกบ่นี่ก็นี่แหละบัดเอื้อยบุญไทยคลิปไทยหยังแล้วแล้วก็เล่านี่ก็ให้บอกเล่าเนาะพวกอยู่หลายคน
เดี๋ยว มีใครขี่จักรมาเมืองกันเนาะ
อ่า
ขี่จักรมีคนขี่จักรมาขี่ไปจักรปดเรื่องอะไรเนาะจากบ้านนะ
อ่า
มาจากบ้านเขาซื้อแล้วไปจากซื้อหมอ
บอกคำมาแล้ว อ่า บอกคำ หามรถจักรได้เฮา แต่บ่หามก็ต้องใช้แล้วว่าชวนบอกคำชอดเมื่อได้แล้วอ่ะ เออพอดีแหละชมวิวเมื่อกันเลยฮะ จะไม่อยากหามให้บ้านเดียวกันอืมบ้านเดียวกัน ยากดอก ไปแต่เนาะเบิ่งดูอ่ามีสั่งแน่แล้วอ่ะนะ อ่าเนาะ มันยังอันนี้เด้ถ้าบ่เมื่อบ่ใช้นกคุ้มนกยังนี่
ไม่รู้แล้ว
หือ
บ่
บ่เอาตัวนี้ใช้นกคุ้มได้เลยท้องใส่เอ้ย
ไม่รู้ว่าไม่รู้กูไม่ได้
ฮะ
กูไม่ได้แบบ
ห่วยเอาได้ช่ะ ของเจ้าบ่
ด้วย เนี่ยไม่ให้เราต้องรู้นะ
โอ้ได้ได้แนวใช้นกคุ้มแล้วสิพี่น้องเนาะ อันนี้แหละโอ้น่ะมันน้อยพูดจังเคยท้องใส่ น้อยพูดจังบ่
ใช่ไหมนะ
ยันว่ามัน มัน
แต่หนูไม่ได้ไปแล้ว
โอ้ยน้อยพี่น้องเนาะ
มันน้อยนะ
หืม
มันน้อยมันน้อย
นะ บ่จักความเฮ็ดคือกันนะเอาเมื่อนี่ก็เว้าซื่อดอก ช่องสิของสิหยังซั่นจ้ะ นะโอ้ยฮุบคักแท้ๆ ฮุบใช้นกคุ้มได้เออ แบบเมื่อเมื่อตัดแล้วเฮาก็ อันห้อยไม้นะบ่ครับ อ๋อโธ่ ห้อยคักแท้ได้ แต่ยาดอก <laughs> เออ พัดหลอกพัดลมนำนี่นะเนาะ อืมๆหนักๆก็คือนี่แหละ แม่บุญแล้วว่าจังได๋จ้ะ ตัวถ้าว่ารถรถจักรก็จำนี่ก็หามขึ้นนะหามขึ้นรถหรือว่าขี่เอาบ่ ว่าบอกคำเราบัดเมื่อฮอดแต่บ้านพีนเนาะบอกคำ เออแล้วเมื่อฮอดแต่บ้านพีนหั่นเราก็เมื่อ อีกนี่
แล้วก็
เออมีวิธีนึงถ้าเจ้าบ่อยากหามขึ้นกะ ก็ขี่รถน้ำหลังแม่บุญ
มันช้า
ช้าดิเออสิคำก่อนเนาะ
เออ
เออเออเอาสิหามก็บ่เป็นหยังเพราะว่ายังบ่ได้เมื่อดอกมีแต่บัดสิหามขึ้นแล้วเอิ้นเด้อเออเออเอาเอา แน่นั่นละซะ ไปจ้าโอเคเฮาเนาะเอาสบายดีเนาะโดย โอ้พี่น้องเนาะบ่ นี่ดิเอาเด้อนี่กะของเจ้าละบ่า ฮะ
โอ้ย
เออ อืมอืม นี่เด้อจ้ะตัวนี่เด้สาดน้ำมันนี่เด้
เนี่ย
ฮะ
อะไรครับ
เอาไว้ให้เพิ่นสาธิ เอา แค่มากอกมากั้งน้ำนี่เด้ นี่ก็เสือเมื่อบ่นั่นกะ
ใช่ไหม
จัก
ว่าจะไม่ได้
บ่เป็นหยัง นี่นี่ก็แนมจะ
ใช่ไหมครับ
ฮะเดี๋ยวเนาะ
มึงพี่เมื่อไก่มันเป็นไงเนาะ
หื
พี่มาเป็นเมื่อไก่มึงพี่
เป็นหยังใช่กระบะเมื่อเลย มีแต่นี่แหละพี่น้องเนาะ ของสาวพลเพิ่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดได้ใดก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้
สี่พันหมดแล้วนะ
สี่พันผ่อนผ่อนจักพันได้แล้ว
ยัง
ยังอยู่ ตายเนาะ
สุดแล้วเบียดมากอะเบียดท่ากะ เขาเอาช่วยเองเนาะใส่เข้าที่ปีในหัวนะ
เพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่สอบมีตู้บ่ซะ
มาหูตัวนั้นลุงเขาแล้ว
เนาะ
เออหูแล้วตัวนั้น
จะมีก็มีแต่ให้เพิ่นยกเมื่อแล้วจะว่าเวียดมายึดก็ จังได๋สาวพลเราสิโอนเงินมา ว่าจำเว้าซั่นให้ผู้อยู่เป็นโทษนี่ตายเป็นตู้เรา เนาะ
ประตูไปแล้ว
ประตูแล้วบัดเนาะ พอดีแล้วประตูดาวไปต่อ ประตูฮับช่วงต่อเอาเอาพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ ไปพี่น้องโอ้ยเนาะแล้วก็กระบาบเลยต้องใส่กระเป๋าลายกันเป๋าลายก็ค่อยมันเล่าอยู่พี่น้องเลย อ่า เนาะ ให้หน้าให้ตาแดงตาดำแล้วก็ได้เฮ็ดได้ คิดหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ฮะมีแต่ว่าคลิปนี้เอาเว้าบ่สมมาพระควรจังใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางบอต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบไว้พอกับบอต้าในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย